สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขยับปาก สำหรับวันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับ นางเปาซื่อ ตำนานยิ้มแผ่นดินล่ม กำเนิดนางเปาซื่อ เล่าว่าในช่วงปีสุดท้ายของราชวงศ์เซี่ย มีมังกรสองตัวบินเข้าไปในวังหลวง และเมื่อมังกรบินออกมา ก็ได้ทิ้งน้ำลายไว้ กษัตริย์เซี่ยสั่งให้เก็บน้ำลาย บ้างก็ว่าเป็นสเปิร์มของมังกร เอาไว้ในกล่องไม้ จนเวลาล่วงเลยไปหลายพันกว่าปี ในสมัยพระเจ้าโจลี่ กษัตริย์ลำดับที่สิบแห่งราชวงศ์โจ กล่องไม้ก็ถูกเปิดออกมา น้ำลายของมังกรได้กลายร่างเป็นจิ้งจกสีดำ คลานผ่านหน้านางกำนัลอายุเจ็ดขวบไป แปดปีต่อมา นางกำนัลโตเป็นสาว มีอายุได้สิบห้าปี ก็ตั้งครรภ์ ทั้งๆที่ยังครองพรหมจรรย์อยู่ นางได้ให้กำเนิดทารกเพศหญิง แต่ด้วยความตกใจและหวาดกลัว จึงทิ้งทารกให้สามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่กำลังจะเดินทางไปใช้ชีวิตที่แคว้นเปา สองผัวเมียก็เลี้ยงดูเด็กน้อยจนเติบใหญ่ กลายเป็นสาวงาม ธรรมเนียมของแคว้นเปานั้นจะเรียกชื่อสตรีโดยใช้ชื่อแคว้น ตามด้วยชื่อสกุล เปาคือชื่อแคว้น และซื่อคือชื่อสกุล รวมกันเด็กสาวคนนี้จึงชื่อว่า เปาซื่อ เมื่อราชวงศ์โจปราบแคว้นเปาลง เปาซื่อจึงถูกถวายตัวเป็นพระสนมของพระเจ้าโจโย พระเจ้าโจโยเป็นกษัตริย์ลำดับที่สิบสอง ปกครองดินแดนภาคตะวันตกของจีนอยู่ในเวลานั้น ประมาณปี เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก่อนคริสตกาล เดิมพระเจ้าโจโยมีชายาและบุตรชายอยู่แล้ว ในปี เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นางเปาซื่อได้ถูกถวายให้เป็นนางสนม นางได้รับการเอาอกเอาใจ เอาใจใส่จากพระเจ้าโจโยอย่างไม่ลืมหูลืมตา แต่ว่าเปาซื่อกลับไม่เคยยิ้มเลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่เป็นเรื่องที่พระเจ้าโจโยต้องการเห็นอย่างยิ่ง และเพื่อแลกกับยิ้มของสตรีผู้เป็นที่รัก พระเจ้าโจโยพยายามคิด และทำหลายต่อหลายอย่างให้ แต่เปาซื่อก็ไม่เคยยิ้มเลย เปาซื่อสวยงามก็จริง แต่เป็นหญิงที่มีอุปนิสัยเย็นชา ไม่เคยยิ้มแย้มหรือหัวเราะให้พระองค์เห็นสักครั้ง ไม่ว่าพระองค์จะทำสิ่งใดให้ หรือหาเรื่องตลกโปกฮาเล่นมุกอะไร นางก็ไม่เคยยิ้มหรือหัวเราะเลย เมื่อนางเปาซื่อคลอดได้ลูกชาย พระเจ้าโจโยคิดจะตั้งขึ้นเป็นเจ้าชายรัชทายาท แต่ว่ากฎของราชวงศ์โจ รัชทายาทจะต้องเป็นลูกชายคนโตที่เกิดจากพระมเหสีเท่านั้น พระเจ้าโจโยจึงปลดพระมเหสีเดิม แล้วตั้งนางเปาซื่อเป็นพระมเหสีแทน ปลดเจ้าชายอีจิ้วจากตำแหน่งเจ้าชายรัชทายาท และตั้งโอรสของนางเปาซื่อขึ้นแทน ซึ่งพระเจ้าโจโยก็หวังว่า นางเปาซื่อดีใจกับการอวยยศครั้งนี้ แล้วก็ยิ้มให้พระองค์ได้เห็นสักนิด แต่ขณะได้เป็นพระชายาเอกแล้ว นางเปาซื่อก็ยังไม่แม้แต่จะยิ้มออกมา พระเจ้าโจโยจึงออกคำสั่งว่า หากผู้ใดสามารถทำให้นางเปาซื่อหัวเราะได้ จะพระราชทานรางวัลถึง หนึ่งพัน ตำลึงทอง แต่ก็ยังไม่เคยมีใครทำได้สำเร็จ จนกระทั่งขุนนางที่ประจบสอพลออย่างกวาซือฟู่ คิดวิธีการพิเรนได้ จึงกราบทูลพระเจ้าโจโย ให้พานางเปาซื่อไปหาความสุขบนตำหนักเขาหลีซาน พอตกดึกก็ให้จุดไฟแจ้งบนเชิงเทิน สมัยนั้นมีการตกลงกันว่า หากมีสัญญาณไฟจุดขึ้นที่เชิงเทิน พวกเจ้าเมืองต่างๆ ต้องยกกองทัพมาช่วยเหลือเมืองหลวง และเมื่อเหล่าเจ้าเมืองเห็นไฟดังนั้น ต่างก็ยกทัพมาช่วยกันจนวุ่นวายโกลาหล และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อนางเปาซื่อมองเห็นสีหน้าของเหล่าแม่ทัพทหารแตกตื่น นางก็ยิ้มออกมาจริงๆ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้พระเจ้าโจโยไม่ต่างอะไรกับเด็กเลี้ยงแกะ ต่อมาเจ้าเมืองเซิน ซึ่งมีศักดิ์เป็นพ่อตาของพระเจ้าโจโย รู้สึกโกรธที่ลูกสาว ซึ่งเป็นอดีตฮองเฮา และหลานชาย อดีตรัชทายาท ถูกปลดจากตำแหน่ง เมื่อสบโอกาสจึงสมทบกับชนเผ่า ยกทัพมาตีเมืองโจ เมื่อเห็นดังนั้น ราชสำนักก็สั่งให้จุดไฟระดมพล ปรากฏว่าครั้งนี้ พวกเจ้าเมืองไม่ยอมมาตามนัด เนื่องจากคิดว่าเป็นเพียงการล้อเล่นเหมือนครั้งก่อน จึงไม่มีใครมาช่วย พระเจ้าโจโยและพวกอำมาตย์สอพลอเลยถูกโค่นราชบัลลังก์ สุดท้าย พระเจ้าโจโยก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตาย ส่วนเปาซื่อก็ถูกจับตัวไปเป็นเชลย ลือกันว่านางติดสินบนเพื่อหลบหนี แต่เมื่อรู้ว่าหนีต่อไปไม่ได้อีกแล้ว จึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อเหตุการณ์สงบลง พวกเจ้าเมืองทั้งหลายจึงเชิญองค์รัชทายาทอีจิ้วขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ที่สิบสาม รัชสมัยของพระเจ้าโจโยต้องจบสิ้นลง ก็เนื่องจากความพยายามที่จะได้เห็นรอยยิ้มของเปาซื่อ พระมเหสีผู้ไม่เคยยิ้มเลย แต่การยิ้มเพียงครั้งเดียวของนางพิฆาตบ้านเมือง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องขยับปากด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ